กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
6 สุดยอดเทศกาลอลังการที่สุดในโลก ต้องเตรียมตัวไปเฉลิมฉลองกันแล้วล่ะ แต่ละประเทศแต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะมีประเพณีเทศกาลที่แตกต่างกันออกไปตามวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆค่ะ และนี่คือ 6 งานเทศกาลและงานเฉลิมฉลองที่ต้องร้องว้าว มีของไทยด้วยนะคะ แต่จะเป็นเทศกาลอะไรนั้นไปลองฟังกันเลยค่ะ เทศกาลบอลลูนนานาชาติ Albuquerque ที่รัฐนิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกา เทศกาลบอลลูนนี้เป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่มากๆ จะจัดขึ้น 9 วันติดต่อกันของทุกปี คือตั้งแต่วันที่ 5-13 ตุลาคม ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ จะมีบอลลูนหลากหลายรูปแบบและสีสันลอยคว้างกันอยู่ในอากาศเป็นพันๆลูก นับว่าเป็นงานเทศกาลบอลลูนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ และมันยังดึงดูดให้ผู้เข้าร่วมงานหลายหมื่นคนได้เข้ามาเยี่ยมชมกันอีกด้วย 2. งานคาร์นิวัลกรุงริโอเดจาเนโร จัดขึ้นที่ประเทศบราซิล ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ไฮไลท์ยิ่งใหญ่สุดๆของงานก็คือ การแข่งขันเต้นระบำแซมบ้าของโรงเรียนสอนเต้นแถวหน้าของประเทศบราซิล 12 แห่ง ซึ่งจะมาประชันกันปีละครั้ง ทั้งลีลาท่าเต้น ความเลิศหรูอลังการของเสื้อผ้าหน้าผม รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์และความงดงามของขบวนรถแห่ณสนามกีฬาแซมโบโดม นับว่าเป็นงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ 3. เทศกาลเผาหุ่น Las Fallas เมืองวาเลนเซียประเทศสเปน วาเลนเซียเป็นเมืองใหญ่อันดับที่ 3 ของประเทศสเปน รองมาจากมาดริดและบาร์เซโลนา และยังเป็นเมืองที่มีเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือเทศกาลเผาหุ่น เป็นคำภาษาท้องถิ่นของวาเลนเซีย ซึ่งแปลว่าไฟ จะเป็นการสร้างสรรค์และทำลายหุ่นยักษ์ที่ทำขึ้นจากกระดาษ และยังเป็นงานเฉลิมฉลองตามประเพณี ซึ่งจัดขึ้นมาเพื่อระลึกถึงเซนต์โจเซฟ พระบิดาของพระเยซู โดยงานจะจัดขึ้น 5 วัน 5 คืนด้วยกัน จะมีทั้งพิธีทางประวัติศาสตร์ พิธีทางศาสนา และการแสดงตัวการ์ตูน รวมไปถึงหุ่นต่างๆ จากนั้นก็จะเริ่มจุดไฟเผาหุ่น หรือตัวการ์ตูนกระดาษ ฉลองจนสว่างไสวไปทั่วเมือง โดยในแต่ละปีแต่ละเขตต่างๆของวาเลนเซียจะทำหุ่นกระดาษ ซึ่งใช้เวลาถึง 1 ปีเต็มในการออกแบบ สร้างและทาสีอย่างสวยงามเพื่อประกวดชิงรางวัลกันด้วยนะ 4. เทศกาลน้ำแข็งในเมืองฮาร์บิน ประเทศจีน เมืองหลวงของมณฑลเหยหลงเจียง อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน และยังเป็นเจ้าภาพการจัดเทศกาลน้ำแข็งและหิมะอันเยือกเย็นนี้ค่ะ ซึ่งไฮไลท์นั่นก็คือ การแกะสลักน้ำแข็งมหึมา ติดไฟประดับประดาปราสาทน้ำแข็งให้ส่องแสงสว่างหลากสีสันในตอนกลางคืน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมากมายอย่างเช่น เรือใบน้ำแข็ง ฮอกกี้น้ำแข็ง ฟุตบอลน้ำแข็ง สำหรับคนที่ชอบความหนาวสุดขั้วห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ 5. Oktoberfest ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี เทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่มีผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมถึง 6 ล้านคนในทุกๆปี จัดขึ้นเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ ในช่วงกลางเดือนกันยาไปจนถึงเดือนตุลาคม จุดเริ่มต้นของงานนี้เกิดจากงานพิธีอภิเษกสมรสของเจ้าชายลูวิสและเจ้าหญิงเทเรซาแห่งเยอรมนี ที่ได้เปิดให้ชาวเมืองได้ร่วมเฉลิมฉลองพิธีมงคล ซึ่งการจัดงานเลี้ยงในครั้งนั้น ได้รับความชื่นชมจากชาวเมืองเป็นอย่างมาก จึงมีการร้องขอให้จัดงานนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆในทุกๆปี นับตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นหนึ่งงานเทศกาลที่มีชื่อเสียงที่สุดในเยอรมนี และยังเป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยทีเดียว โดยทุกคนจะได้แต่งตัวในแบบเยอรมันแท้ๆ พร้อมดื่มด่ำไปกับเบียร์เยอรมันภายในงาน นอกเหนือไปจากเต็นท์เบียร์ที่มีขนาดใหญ่แล้ว ยังมีสวนสนุกขนาดใหญ่ให้ฟินกันอีกด้วย 6. เทศกาลลอยกระทงจังหวัดสุโขทัยณประเทศไทย สำหรับประเทศไทยเรานั้น ประเพณีลอยกระทงนับเป็นงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงาน ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ความสนใจและเดินทางมาเยี่ยมชมกันอย่างมาก ไฮไลท์ของเทศกาลนี้จะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยด้วยขบวนแห่ลอยน้ำ การลอยแพที่ประดับประดาไปด้วยดอกไม้ และมีการปล่อยโคมนับพันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และยังมีการจุดดอกไม้ไฟ งานรื่นเริงร่วมอีกด้วย ซึ่งเทศกาลลอยกระทงนั้นจะจัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ของทุกปี นอกจากเทศกาลลอยกระทงแล้วก็ยังมีเทศกาลสงกรานต์ที่ชาวต่างชาติเดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ประเทศไทยและยังโด่งดังไปทั่วโลกอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ 6 สุดยอดเทศกาลอลังการที่สุดของโลก เห็นแล้วน่าไปทุกๆที่เลย รวมไปถึงประเทศไทยของเราเองก็มีหลากหลายเทศกาลให้ร่วมเฉลิมฉลองทุกๆปี ถือเป็นการสร้างความสุขให้กับคนไทยไม่แพ้ชาติอื่นเลยล่ะ วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ